มันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่โหลดตัวเสียตังค์ได้ ก็คือตัวนี้ นี่นะ ในตัวเนี้ย ตัวนี้นะ กดเข้าไป มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะ กดค้นหา และพิมพ์อะไรก็ได้สมมติพิมพ์มาครับ มันก็จะขึ้นมาครับ Pocket Edition กด Search More ฮะ โอเค พอเสร็จแล้วมันจะมี หลายตัวให้เลือก สมมุติเอาตัวแรก นี่ แล้วกด install กด install กด install นะ install กดตกลง แล้วมันจะ starting เวลาดาวน์โหลด อันนี้คือรอ ใช่ไหม Wi-Fi ทำไมมันนั่นจังวะ ผมเบื่อตรงนี้ละ มันไม่ดี พี่ก็ปล่อยให้มันโหลดไปนะ ตัดคลิปไม่เป็นว่ะ อะไรวะ มีไวรัส อะไรของมันวะ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว คือได้ช้าขออภัยนะ อันนี้คือจะโหลดได้นะ
นอนได้เลย ถึงเวลานอน
ไกลแล้วไกลแล้ว3899เสร็จแล้ว ก็จะขึ้นอย่างนี้ ก็กดตรงนี้ ปั๊บ ตกลง ติดตั้ง ขอจบรายการเพียง